สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่อีกครั้งนะครับ นักเรียนนายร้อยวีรพลคณิดา จากเพจทหารพาติวนะครับ วันนี้ก็มาเฉลยกันต่อใน part ที่สองนะครับ เป็นข้อสอบภาษาอังกฤษสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารในส่วนของเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ part conversation ในส่วนที่สอง ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็สำหรับน้องที่มาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอะก็อยากจะให้ น้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นข้อหนึ่งถึงข้อสิบ ช่วงแรกก็มาดูกัน อ่า มาเริ่มกันเลยนะครับ A เนี่ย ถามว่าจุดๆ in the spring in Chicago spring เนี่ยคือแปลว่า ฤดูอะไร spring เนี่ย ฤดูใบไม้ผลิ อืม It's cool and rainy ก็คืออากาศเย็นแล้วก็มีฝน เพราะฉะนั้น A ถามว่าอะไรเกี่ยวกับสภาพอากาศตอบข้อไหน ง่ายๆเลยข้อนี้ What is the weather like in the spring in Chicago ก็คือสภาพอากาศเนี่ยเป็นยังไงในฤดูใบไม้ผลิที่ชิคาโก อ่าตอบข้อหนึ่งนะครับ แต่เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอมากเลยน้องจำไว้เลยนะเนี่ย What is the weather like เนี่ย เป็นการถามเกี่ยวกับสภาพอากาศ อ่า ข้อที่สิบสองนะ อ่า มาดูข้อที่สิบสองกัน experience แปลว่าประสบการณ์ อ่า น้องพยายามจดศัพท์ไปด้วยนะ Steve เนี่ย so Chris อ๋อ Chris how was the trip to New Zealand คือทริปที่นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง Chris ก็ตอบว่า it was wonderful wonderful แปลว่าอะไร นี่ wonderful แปลว่ามันเยี่ยมมากเลย มันยอดมาก แปลว่า มหัศจรรย์ คำไหนอีกที่แปลว่า wonderful ช่วยพี่นึกสิ excellent คือทริปที่เนี่ยมันเยี่ยมมาก มัน excellent มาก แล้วสตีฟก็ตอบอะไรไม่รู้ แต่คิดตอบว่า it was the most incredible experience I have ever had incredible แปลว่าอะไร แปลว่าเนี่ยคำนี้แปลว่าไม่น่าเชื่อ มันเป็นแบบว่าประสบการณ์ที่แบบว่าไม่น่าเชื่อมากเลย ฉันไม่เคยพบเจอกับประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเลย คราวนี้ต้องตอบว่าอะไรครับ เห็นไหมจำนี้ได้ไหมนี่สังเกตที่นี่ was นะ ถามอะไรตอบอันนั้น it was อ่า ข้อนี้ตอบอะไรครับ ตอบข้อ C what was it like ก็คือว่ามันเป็นยังไงมั่ง อ่า เราก็ตอบอย่างนี้นะ ข้อต่อไป อ้าว เมื่อกี้น้องมองเห็นกันไหมอ่ามาดูข้อเมื่อกี้นะ นี่ตอบ นี่ข้อที่แล้วตอบนี้นะ What was it like ข้อสี่ นี่นะ อ่า ข้อที่สิบสาม อ่า description เนี่ยแปลว่า การบรรยาย A ถามว่า how was your vacation in South Africa อืม น้องดูคำนี้นะ vacation แปลว่าอะไรครับ แปลว่าวันพักผ่อน คือวันพักผ่อนของคุณเนี่ยที่ South Africa เนี่ยเป็นไงมั่ง B ก็ตอบว่า we visit Johannesburg ก็คือว่าเราไปเที่ยวเนี่ยที่ Johannesburg เนี่ย we went down an old gold mine and visit a Central Zoo ก็คือว่าไปที่เนี่ย mine เนี่ยแปลว่าเหมืองแร่ เหมืองแร่อะไร gold คือเหมืองแร่ทองนั่นเอง gold คือทอง แล้วก็ไปที่ zoo คือสวนสัตว์ อ่า น้องดูคำนี้นะ นี่ แปลว่าอะไรครับ คำนี้น่าสนใจมาก I'm getting really jealous now แปลว่า ฉันเริ่มจะรู้สึกทำไม คุณได้ไปเที่ยวทั้งเหมืองแร่แล้วก็ได้ไปเที่ยวทั้งสวนสัตว์เนี่ย ฉันรู้สึกอิจฉา อืม ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อสองนะ It was terrific terrific เนี่ยน้องจะเจอบ่อยมาก คำนี้ไฮไลท์ไว้เลย แปลว่าเยี่ยม มันเยี่ยมมาก ตรงข้ามกับคำว่าอะไร เครื่องหมายไม่เท่ากับ terrible terrible เนี่ยแปลว่าแย่ ข้อต่อไปนะ ข้อที่สิบสี่ ข้อที่สิบสี่เนี่ย ordering food คือการสั่งอาหาร A ถามอะไรไม่รู้ แต่ B ตอบว่า yes please I would like vegetable soup and steak ก็คือว่า ต้องการซุปผักแล้วก็สเต็กใช่ไหม แล้ว A ก็ถามว่า how do you like your steak ก็คือว่าคุณอยากให้สเต็กของคุณเนี่ยเป็นยังไง B ก็จะตอบว่า medium แต่ก็คือว่าปานกลางแบบสุกปานกลาง ข้อนี้ A ต้องถามว่าอะไร อ่าเดี๋ยวพี่ยกให้ดู A ต้องถามว่าอะไร ถามเกี่ยวกับอาหาร ตอบข้อหนึ่งนะข้อนี้ นี่ Can I take your order ก็คือว่าฉันเอ่อจะรับออเดอร์เลยได้ไหม จะรับออเดอร์ตอนนี้เลยไหม B ก็ตอบว่า yes please ใช่รับเลย ข้อนี้ง่ายๆนะอ่าต่อไปข้อที่สิบห้าถ้าน้องคนไหนตามไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยย้อนกลับมาดูใหม่ ข้อสิบห้า A ถามว่า Good morning sir what can I do for you today B ตอบว่า Good morning I'm looking for a present for my mother Her birthday is coming ก็คือว่า A นะถามว่าให้ฉันช่วยอะไรไหมวันนี้ B ก็ตอบว่าเอ่อกำลังมองหา present คือของขวัญ ของขวัญให้แม่ในวันเกิด Her birthday is coming วันเกิดของเธอเนี่ยกำลังจะถึงในไม่ช้า A ก็ตอบว่าอะไรไม่รู้ อ่าแล้วมาดู B B ก็ตอบว่า I'm looking for something really nice I want it to be special this year ก็คือว่าฉันกำลังมองหาอะไรที่มันแบบว่าอ่ามันมันดีมันเยี่ยม ซึ่งแบบว่าอยากให้ของขวัญวันเกิดปีนี้เป็นของขวัญที่พิเศษสำหรับปีนี้ เพราะฉะนั้น A ต้องถามว่าอะไร B ถึงตอบอย่างนี้ อ่าเรามาดูช้อยกันนะอ่า A ต้องถามว่าอะไร What do you prefer นี่คำนี้น้องดูนี่มีคำน่าสนใจมาก prefer budget prefer เนี่ยแปลว่าชอบมากกว่าแปลว่าคุณชอบอันไหนมากกว่า budget เนี่ยแปลว่างบประมาณอืมข้อนี้ตอบข้ออะไรครับ ตอบข้อสามนะ What do you have in mind ก็คือว่าคุณมีอะไรอยู่ในใจแล้วหรือเปล่า คิดไว้หรือเปล่าว่าอยากจะให้ของขวัญวันเกิดอะไรกับแม่ มีอะไรในใจไหมอ่านี่กลับมาดูใหม่นะ นี่เห็นไหม B ก็เลยตอบว่า นี่ ข้อนี้นะ A ถามว่า นี่ What do you have in mind คือคุณมีอะไรในใจไหม B ก็เลยตอบว่าอะไร B เลยตอบว่า I'm looking for something really nice เห็นไหม เห็นปะนี่เป็นเหตุผลนะที่ตอบข้อนี้ อ่า เรามาดูข้อต่อไปกันนะ ข้อที่สิบหก อืม suggestion giving a suggestion แปลว่าอะไร suggestion คำนี้ แปลว่าคำแนะนำนี่แปลว่าคำแนะนำ A you look terrible เจอเจออีกแล้วคำนี้เห็นไหมหลายรอบแล้ววันนี้คำนี้ terrible เนี่ยแปลว่าแย่ ตรงข้ามกับคำว่าอะไร ที่แปลว่าเยี่ยมคำว่าอะไรที่แปลว่าเยี่ยมที่เราเจอไปเมื่อข้อที่ผ่านมา terrific นี่เห็นไหมมันตรงข้ามกันคำว่าอะไรที่แปลว่าแย่ badly แปลว่าแย่เหมือนกันนี่อ่าเอามาดูที่ข้อสอบมันต่อนะ you look terrible จุดจุดจุดคุณดูแย่มากเลยนะวันนี้ B ตอบว่า I'm sick sick คืออะไร ป่วย ฉันป่วย A ก็เลยตอบว่า why don't we call a doctor อ่าทำไมถึงไม่เรียกหมอ ก็คือว่าข้อนี้จะตอบข้อไหนครับ ดูดูดู choice สิ คุณดูแย่มากเลยนะวันนี้ you look terrible ตอบอะไร แล้วก็ต้องพูดอะไรต่อ คราวนี้ต้องตอบข้อสองนะ what's wrong เกิดอะไรขึ้นกับคุณ นี่เกิดอะไรขึ้น คุณดูแย่มากเลยนะวันนี้ อ่า น้องดูคำนี้นะ ชอบออกข้อสอบบ่อยเหมือนกันนะ ข้อสอบ synonym นะ ข้อสอบที่แบบว่าเกี่ยวกับคำศัพท์ นี่ ด็อกเตอร์เนี่ยแปลว่าหมอใช่ไหม ใครๆก็รู้ แต่มีคำหนึ่งที่แปลว่าหมอเหมือนกัน คำว่าอะไร นึกออกไหม คำว่า physician นี่ physician แปลว่าหมอ ไม่ได้แปลว่านักฟิสิกส์นะ แปลว่าหมอนะคำนี้ ส่วนอีกคำหนึ่งที่พี่อยากจะมาแนะนำน้อง ต้องไล่ศัพท์เยอะๆนะ จดศัพท์ไปเยอะๆนะ นี่ pharmacist แปลว่าเภสัช เภสัชกร อ่า ข้อต่อไป ข้อที่สิบเจ็ด อ่ะเดี๋ยวดู choice ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ยกให้ดูข้อสอบ Making an invitation invitation เนี่ยแปลว่าการเชิญ เห็นไหมนี่แปลว่าการเชิญ คือคือเชิญไปไหน เชิญไปงานปาร์ตี้นั่นเองเอามาดูนะ I'm having a birthday party this coming Would you like to come? ก็คือว่าฉันกำลังจะจัดงานปาร์ตี้เนี่ย วันนี้กำลังใกล้มาถึงแล้ว คุณอยากจะมาไหม B เลยตอบว่า I would love to. Where's the party? อ๋อ ฉันอยากไปเหมือนกัน แล้วปาร์ตี้จัดขึ้นที่ไหนล่ะ A เลยตอบว่า Tony Burger ก็คือเป็นชื่อร้านอาหารนะ Tony Burger Do you know the place? คือคุณรู้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน ข้อนี้นะเป็นสำนวนเวลาแบบว่าถามว่า เอ่อ คุณรู้จักไหมที่เนี่ย B เลยตอบว่าอะไรไม่รู้ I have I have been there a few minutes คือว่าฉันจะไปถึงในอีกไม่ช้าในอีกไม่กี่นาที เพราะฉะนั้นก่อนที่ B จะตอบเนี้ยต้องตอบว่าอะไร คุณรู้ไหมว่าร้านอยู่ที่ไหน คราวนี้ต้องตอบข้อสองนะ I hope so ก็คือว่า โอเค เออ ฉันรู้ เออ ฉัน ฉันรู้แหละว่ามันอยู่ที่ไหน อ่า ต้องตอบข้อสองนะ I hope so นี่เห็นไหม อ่า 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 เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ดูคำศัพท์ก่อน นี่ อันนี้ข้อนี้ I doubt it แปลว่าไม่แน่ใจ นี่ จดไว้นะ อ่า ข้อที่สิบแปด อ่า ดูข้อสิบแปดกันนะ Making a holiday plan ก็คือว่า ช่วงวันหยุดนั่นเอง แผนการช่วงวันหยุด A ถามว่า any plan for this coming holiday ก็คือว่ามีแผนสำหรับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ไหม มีหรือยัง B ตอบว่ายังไม่มี What about you แล้วคุณล่ะ A ก็เลยตอบว่า พ่อแม่ของฉันเนี่ย my parent and I พ่อแม่กับฉัน are going on a fishing ก็คือ fishing คือไปทำไม ตกปลา แสดงว่า A เนี่ยมีแผนที่จะไปตกปลากับครอบครัวกับพ่อแม่นั่นเอง B ก็เลยตอบว่าอะไรไม่รู้ I hope you guys had a plan. Thanks.
B ตอบว่าอะไรครับ นี่มาดู choice กัน ก็คือ A บอกว่าจะไปตกปลากับครอบครัว อ่า มาดู choice นะ นี่ ต้องตอบข้อไหน ต้องตอบว่าข้อสามนะ It sound wonderful sound wonderful เนี่ยแปลว่ามันเยี่ยมมาก มันเยี่ยมมาก มันดีมากเลย คำไหนอีกที่เราที่แปลว่า wonderful เหมือนกัน คำไหนครับ excellent แปลว่า wonderful เหมือนกันนะความหมายเดียวกัน นี่เจอคำนี้อีกแล้ว อ่าอ่ายังไม่เคยเจอนะ awful แปลว่า แย่มาก คำไหนที่แปลว่าแย่ เจอบ่อย terrible คำไหนอีก disagree disagreeable แปลว่าแย่เหมือนกัน อ่า มาดูข้อสิบเก้า ข้อสิบเก้านะ A ถามว่า you look lost lost เนี่ยแปลว่า หลงทาง คุณดูหลงทางนะ If you don't mind I want to go to Grand Grand ก็คือแบบว่าปราสาทพระราชวัง A ตอบว่า walk up and turn right เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา at the at the first corner ก็คือว่าตรง corner เนี่ยแปลว่าฟุตบาทนะแปลว่าริมถนน Thanks a lot bye ก็คือเป็นการข้อนี้เป็นการถามเกี่ยวกับทางใช่ไหม คุณดูหลงทางนะ ต้องการให้ฉันช่วยเหลือไหมใช่ไหมมันประโยคน่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม You look lost จะถามอะไรต่ออ่ะมาดู choice นะ You look lost ตอบข้อไหน อ่าดูซิ อ่าต้องตอบข้อสองนะ Would you like some help นี่เห็นไหม You look lost Would you like some help แปลว่าคุณต้องการความช่วยเหลือไหม อ่า ข้อสุดท้าย ข้อที่ ยี่สิบ นะ อ่า พี่จะไปไวแล้วนะ ข้อนี้ I like your sweatshirt. Where did you get it? B ตอบว่า at the mall ก็คือว่าได้เสื้อผ้าเนี่ยที่ห้างสรรพสินค้า เพราะฉะนั้นเป็นการถามเกี่ยวกับราคาของเสื้อผ้าราคากับสินค้าเนี่ย เราจะใช้ข้อไหนครับ ต้องถามว่าอะไร B ตอบว่า I don't remember ฉันจำไม่ได้ but it was it wasn't expensive มันราคาไม่แพงเลยฉะนั้น A ต้องถามเกี่ยวกับราคานั่นเอง ตอบข้อไหน How much did you pay for it? Pay for แปลว่าจ่ายเท่าไหร่นี่อ่า ก็ผ่านไปนะครับสำหรับ ยี่สิบ ข้อที่พี่จะมาเฉลยในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนชอบก็ติดตามผลงานของเพจทหารพาติวด้วยนะครับ ก็วันนี้พี่ก็ขอให้น้องโชคดีนะครับ ขอให้น้องทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบ วันนี้พี่มีคำหนึ่งจะมาให้น้องๆจดไว้ นี่คือคำนี้ Fail fast, learn fast and move forward. ก็คือว่าเมื่อเราล้มเหลวเนี่ย เราจงเรียนรู้ให้ไวแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้า ไม่ใช่ว่าเราล้มเหลวเราผิดหวังกับความล้มเหลวของเรา เราต้องเรียนรู้แล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้า ขอให้น้องทุกคนประสบความสำเร็จแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ